ไทยรัฐทีวี ร่วมกับ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเสนอ ภาพเป็นเรื่อง
การเดินทางของเราสองคนเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเพราะทราบข่าวมาว่ากรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเขาเปิดมิติใหม่ครับ หมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยวถึงแปดเส้นทางด้วยกัน เราอยากให้ผู้คนได้เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตและความคิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนครับ
เราสองคนก็เลยไม่รอช้านะครับ แพ็คกระเป๋าแล้วก็แยกกันออกเดินทาง โดยยึดภาพถ่ายเป็นลายแทงที่เราต้องตามหาให้เจอครับ มาตามลายแทงภาพถ่ายไปพร้อม ๆ กับพวกเราได้เลยนะครับ มาเลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับภาพเป็นเรื่องนะครับเราอยู่กันที่บ้านบ่อเจ็ดลูกจังหวัดสตูลนะครับเป็นหมู่บ้านOTOPเพื่อการท่องเที่ยวเส้นทางที่หกอันดามัน บ้านบ่อเจ็ดลูกครับหมู่ที่หนึ่งตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับทะเลอันดามันครับคนในชุมชนส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพประมงครับนับถือศาสนาอิสลามครับชื่อของหมู่บ้านเนี่ยมีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่าชาวเลครับเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่เข้ามาอาศัยอยู่ในที่นี้นะครับแล้วก็ได้ขุดบ่อครับเพื่อหาน้ำในการกินการใช้แต่ปรากฏว่าขุดเท่าไหร่ก็เจอแต่น้ำเค็มครับบ่อแรกก็แล้วบ่อสองก็แล้วบ่อสามก็แล้วขุดไปจนถึงกระทั่งบ่อที่เจ็ดครับจึงมีน้ำจืดออกมาให้ได้กินกันเลยนะฮะหมู่บ้านนี้ก็เลยได้ชื่อว่าบ่อเจ็ดลูก ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเริ่มเรื่องนี้นะครับมาจากน้องไนกี้ครับน้องไนกี้เนี่ยเขาส่งคลิปวิดีโอมาให้ทีมงานกับหยวนดูว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลปรากฏว่าไนกี้โทรบอกว่าพี่หยวนครับกองละครโทรมาขอคิวด่วนผมไม่ไปนะพี่ผมอาจจะต้องให้พี่หยวนไปแทนแล้วที่สำคัญเลยคือถามว่าเฮ้ยไนกี้ทำไมถึงอยากไปเที่ยวทะเลเขาบอกเราว่าเขาอยากจะไปหาหอยครับคุณผู้ชมฮะวันนี้หยวนเลยเป็นโอกาสที่ดีพาคุณผู้ชมมาเที่ยวทะเลแล้วเราจะมาทำภารกิจของไนกี้ให้สำเร็จครับหยวนจะพาคุณผู้ชมไปหาหอยครับ เฮ้ย โอ้โห ใช่เลยใช่เลยที่ตามหามานานโอ้โห อยากนอนอยากนอนมาตั้งนานอ้าว อ้าวไม่ใช่เหรอเอ้านี่บังแมวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมครับ
บังแมวเลยหน้าเป๊ะเลย
ครับ
ที่นัดกันไว้ไงที่นัดให้น้องไนกี้คราวนี้น้องผมก็ติดถ่ายละครด่วนเลยผมก็เลยอยากทำภารกิจสำเร็จไปหาหอยอะบังออกเลยได้ไหม
ครับผม ตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้อยู่เพราะน้ำยังยังยังแห้งไม่ไม่ไม่เยอะต้องรอให้น้ำแห้งเยอะมากกว่านี้
ทำไงเนี่ยนี่รออยู่ทำไงอะ
ก็เดินไปเที่ยวเยี่ยมชมหมู่บ้านก่อนไปดูกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า
เอ้
กลุ่ม OTOPของหมู่บ้าน
ย มาแล้วครับ สวัสดีครับมากาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือชาวมุสลิมเรามีเสื้อผ้าหลายแบบมากๆ มีแบบไหนบ้างครับ ต้องให้ต้องให้มะพาดู
ชุดเครื่องแต่งกายมุสลิมอันนี้ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดกุรงค่ะลูก
อันนี้ชุดชุดกุลงเราใส่ช่วงไหนคะ
ช่วงเทศกาลเช่นรายโยงานแต่งอะไรนี้ได้มันลูก
แล้วต่อไปล่ะคะ
อันนี้ชุดยูเบะค่ะ
เป็นยังไงคะยูบอสนี่คือ
ยูเบะนี้ใช้ใส่ได้ในงานเทศกาลและก็ชุดประจำวันเหมือนที่ใส่ใส่กันเนี่ยค่ะ
ใส่ได้ทุกวันใส่ได้ทุกวัน
ประจำวันก็ใส่ได้ใส่ได้ทุกวัน
การตัดเย็บล่ะคะ เราไปเย็บอะไรกันยังไง การตัดเย็บ
การตัดเย็บมาก็ออกแบบคิดผลิตขายค่ะ
อ๋อ เป็นแบบดีไซเนอร์ดีไซเนอร์ว่าจะออกแบบยังไงดี
ค่ะเป็นดีไซน์ ค่ะ
ไม่อย่างนี้เรียกชุดอะไรคะ
อันนี้ชุดบายาค่ะอันนี้ย้อนยุคค่ะ
คือชุดวิธีการตัดเย็บเป็นแบบสมัยก่อน
ค่ะ
แล้วก็นุ่งกับเป็นผ้าถุง
ผ้าถุงเป็นคำเป็นผ้าป้ายค่ะ
เอาแล้วนี้คนสนใจใครไปซื้อซื้อไงครับ
สั่งที่นี่เลยค่ะ
สั่งที่นี่เลย
ที่นี่คือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตค่ะ
นี่ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะคือสินค้า OTOP นะครับของว่านบ่อเจ็ดลูกด้วย แล้วตอนนี้ผมอยู่กับหวาโบดหรือว่าลุงโบดของเรานั่นเองลุงโบ๊ทลุงโบ๊ท
ใช่ครับ
เอาลุงโบ๊ทเชิญเลยครับผม อันนี้อะไรครับ
อันนี้คือข้าวเกรียบครับ
ครับ
ข้าวเกรียบสามชนิดนะครับก็นี่ก็คือ ทำจากฟักทองนะครับลูกลูกฟักทองที่ปลูกอยู่ในบ้านเรานี่แหละครับ
อ๋อจริงเหรอ ครับผม
แล้วก็นี่ทำจากดอกอัญชัน
หมายถึงว่าข้าวเกรียบของเราเอาดอกชัยมาผสม
เอาดอกอัญชันมาผสม
ให้มันเป็นสีนี้
ให้เป็นสีสีดอกอัญชันนะครับ
เอ อ
แล้วนี้ก็ข้าวเกรียบที่ทำจากผักหวานทะเล
อ๋อผสมกับผักหวานทะเลด้วย
กับแป้ง
โอ้ดีมากเลยได้สุขภาพด้วยลองดู
ครับ ครับ มันข้าวเกรียบดอกอัญชันครับครับผม
เออเดี๋ยวก่อนนี่ให้ผมชิมหรือทานเองครับเนี่ย
อันนี้หมวกนะครับ
แต่ว่าหมวกเนี้ยผมเคยลองซื้อไปแล้วอะใส่แล้วมองไม่เห็นทางเลยอะเนี่ย อ๋อเขาใส่อย่างนี้เอออันนี้มันมันคือนี่มันคือ
ใบจากครับ
นี่ใบจากเหรอเนี่ย
ครับใบใบของใบจาก
โอ้เรามาทำแน่นหนาขนาดนี้เลยเหรอ มันซ้อนหลายชั้นอยู่เนาะอ่ะมาเรามีอันนี้ด้วยนี่อะไรฮะ
อันนี้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับมะพร้าวในหมู่บ้านเราตอนนี้มีเยอะแยะครับและแล้วราคาก็ถูกด้วยมะพร้าวตอนนี้ไม่มีราคาก็เลยมามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอันนี้ก็ขนมพื้นบ้านอันนี้โกยโกยก็คือขนมโกยเป็ดโกยเป็ด
ครับ ครับ โกย โกยเป็ดจริงเหรอ
ครับโกยเป็ดชื่อว่าโกยเป็ดนะครับ
เหรอ
โกยเป็นภาษามาเลเซีย
เอาแล้วเป็ดอ่ะ อ๋อเป็ดคือพิมพ์
ไม่ใช่เป็ดคอยาวๆเลย
เอออย่างนั้นเลย
อันนี้ก็น้ำพริกตะไคร้นะครับ
นะครับอ้าว
นะครับแล้วนี่
มาแล้วอยู่ในชุดนี้คือเป็นพวกอาหารแห้งอาหารแห้งเหรอ
อาหารแห้งมีมีปลาเค็มมีปลาหวานปลาส้มด้วยทั้งหมดนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการกำลังจะจดทะเบียน
อ่ะอ่าอ่าอ่าเราทางนี้
เป็นเป็นสินค้าOTOPซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนเข้ามาช่วยเหลือนะครับในเรื่องการ
ครับ
จัดบรรจุภัณฑ์
ครับ
การโปรโมทตลาด แล้วก็การจัดวางเพื่อให้ดูน่าสนใจนะครับอย่างนี้ครับ
ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าของตรงนี้เป็นของดีของพื้นถิ่นที่ไม่ได้หาที่อื่นได้ต้องที่นี่เท่านั้นบ้านบ่อเจ็ดลูกนะครับที่สำคัญเลยคือช่วยกันพัฒนาและก็สนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ระดับชุมชนด้วย
ครับ
อ๋อนั่นที่มาน้องหยวนมาอยู่ที่นี่เอง
แล้วบางไปไหนมาบางจะไปไหน
ว่าจะไปละหมาดแล้วพอดีใกล้ถึงเวลาไปละหมาดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับครับ
กี่โมงกี่โมง
เที่ยงเที่ยงครึ่งแล้ว
เที่ยงเที่ยงเหรออืมบางไม่เอานะไม่ไปจะไปหาหอยอะบางจะไปหาหอยอะ
ครับครับ ต้องรอจากหลังละหมาดเลยต้องไปละหมาดก่อน
แล้วบางไปคนเดียวไหมหรือว่าคนอื่นก็อยู่
ก็ไปไปหลายคนครับที่เป็นผู้ชายคือจะต้องไปหมดเพราะที่นี่คือเป็นหมู่บ้านอิสลามเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์และเวลาวันศุกร์นี่คือทุกคนก็จะไปรวมตัวกันที่มัสยิด
อ้าวเหรอ อ๋อ วันศุกร์ครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งเลยครับของศาสนาอิสลามนะครับโดยเฉพาะผู้ชายชาวมุสลิมทุกคนที่บรรลุศาสนภาวะมีสติสัมปชัญญะและก็ไม่ได้เจ็บป่วยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องหยุดงานครับมาละหมาดยุมมะอะครับร่วมกันที่มัสยิดเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับและก็แสดงความภักดีต่ออัลเลาะห์และขอพรให้กับคนทั้งหมู่บ้านเลยครับ หลังจากเสร็จพิธีกรรมทางศาสนานะครับบางแมวนะครับก็พาผมมาฝากท้องกับกะหนูครับเพราะว่าเราร่องเรือหาหอยต้องใช้พลังเยอะมากนะครับคุณผู้ชม <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้ของพระนครว่าแต่ว่าเจ้าเนี่ยมาจากเมืองอะไรหรือ
ไม่ใช่ละครเรื่องจริง
เฮ้ยตลกตลกกะหาเติมอันนี้กะกะกะหนู
แกง แกงกะหนู
อันนี้มะอะไรฮะ มะยะเริ่มที่อะไรฮะ
อันนี้คือแกงตอแมะค่ะ
ตอแมะแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเจียวเจียวหอมกับน้ำมัน
อ๋อเจียวหอมกับน้ำมันก็เลยเรียกเรียกว่า
ตอแมะ
ตอแมะต่อไปเมนูอะไรครับกะ
ผัดหมึกดำ
อันนี้มันมันคือหมึกที่เรา มันดำอยู่แล้วหรือว่า
เอามาผัดแล้วก็น้ำมันจะออกของมันมาเองสีดำเลย
สีดำนี่ออกมาเองเลยอ่ะต่อไปเมนูอะไรคะ
ยำสาวน้อยเคียงเล
ยำสาวน้อยเคียงเลยำสาวน้อยคือ
ผักหวานทะเล ที่ขึ้นตามชายหาด
เฮ้ย อ๋อเหรอที่นี่เยอะเลยเหรอครับ
เยอะ
โอ้โห อ้าวเมนูต่อไป
ไข่เจียวหอยตีตีบมันเหมือนหอยนางรมแต่ว่านี่ตัวเล็ก
เหมือนหอยนางรมตัวเล็กนมหวานนี่นมหวานชื่ออะไรคะ
ตาหยาบขนมตาหยาบ
แล้วมันทำมาจากอะไรคะเนี่ย
มะพร้าวไส้มันก็เป็นมะพร้าว
แล้วแป้ง
และข้างข้างนอกนี่ก็แป้งมาห่อมะพร้าว
เหมือนเครปอะเหมือนเครปแต่ว่าเนื้อเขาจะนุ่มกว่าเอางี้คุณผู้ชมผมจะบอกว่าจริงๆผมอยากจะชิมทุกเมนูเลยแต่ว่าเป็นคนแพ้อาหารทะเลแพ้อาหารทะเลอะทำไงดีอะทำยังไงดี
และเนื่องจากพี่หยวนแพ้อาหารทะเลครับ ทีมงานก็เลยขออาสาชิมรสชาติอาหารพื้นถิ่นฝีมือแม่ๆให้เองครับ
อ่าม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 าตักให้ด้วยตักให้ด้วยตักให้ด้วยโอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันคือทำขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวก็พี่กินไม่ได้ไง
เฮ้ยกินทำไมจะกินไม่ได้วะเออ
เดี๋ยวลองดูก่อน
เรานี่ก็พูดไปเดี๋ยวผมขอจานหน่อยนะนะนะจานนะ
เอาเลยค่ะ เลยค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เครื่องแกงเข้มข้นมากครับ
คือไงเข้มข้นมากเหรอเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยจริงป่าวะเนี่ย
พี่กินไม่ได้ไง
ก็กินไม่ได้ไงก็จะเข้ามาเฉยแล้วให้นั่งอยู่เฉยอย่างนี้มันก็ไม่ได้อย่า
นี่อร่อยนี่อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
น้ำแกงเขาเข้มข้นเมนูต่อไปครับอันนี้อยากลองตักให้หน่อย
เอา จัดไป เป็นไงผักหวาน
ตัวผักหวานมันกรุบๆหน่อย
เอานี่นี่นี่ไข่เจียวหอยตีนเทพ
ตีนเตะ
อ๋อ โทษโทษ
นี่เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาพี่ลุงมาพี่ลุงมา
เข้ามาเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวแล้วผมอ่ะแล้วผมอ่ะ
มา พี่นั่งอยู่ข้างก่อนกินไม่ได้
เอาไม่ได้ก็นั่งข้างเลยเหรอ
มา นั่งหยับหน่อย
นี่มาเราเรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอเนี่ยทีมงานเรามาถึงจุดที่แบบว่าสามารถออกทีวีได้ให้พิธีกรตักกับข้าวให้แล้วก็เบียดพิธีกรตกขอบไปแล้วตัวเองก็ตักกับข้าวกินกันเลย
เงียบๆหน่อยไม่มีสมาธิ
โอ้โห
อร่อยอ่ะ
นอกจากทำอาหารให้ทานแล้วนะครับโอ้โหยังมีการเตรียมการแสดงรองเงงนะครับมาให้ชมกันด้วยซึ่งการแสดงรองเงงเนี่ยนะครับเป็นศิลปะเต้นรำพื้นถิ่นของชาวไทยมุสลิมในแถบสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับตื่นตาตื่นใจดูเพลินเกือบลืมภารกิจของน้องไนกี้ครับว่าเราจะต้องไปหาหอย และแล้วนะครับก็มาถึงเวลาที่ผมรอยคอเฮ้ยรอคอยมาทั้งวันแล้วภารกิจหาหอยวันนี้จะเป็นยังไง ลงเรือกันไปเลยสิครับถึงแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะเออไปลงหาหอยนี่มันน้ำมันลึกไปไหมเนี่ย
ครับ แต่ไม่ใช่ที่อ่าวหอยครับ
เอาแล้วพาผมมาทำไมเนี่ย
อันนี้เป็นหินตาหินยาย
หินตาหินยาย
ครับครับน้องหยวนยังไม่รู้จักเลยพามาแนะนำ
อ๋อแล้วครับไหนฮะหินตาหินยาย
เอ่อทางฝั่งฝามือนี่เป็นเป็นหินตา
ครับ
แล้วก็ที่อยู่ทางซ้ายที่เป็นเป็นช่องอยู่เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่มองเห็นอยู่นั้นเป็นเป็นหินยาย
ครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วความสำคัญของหินตาหินยายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญด้วย
ครับผมมีโบยจิตลูกมีป่าใจนี่มีหินตาหินยาย
นาน เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
เป็นความสวยงามของธรรมชาติ
ครับผม
แหม่สุดยอดวันนี้มาได้ดูแล้วคุณผู้ชมฮะดูให้เต็มตาสิครับผม โอ้นี่ถึงแล้วใช่ไหมครับผม
ยังไม่ถึงครับนี่พาน้องหยวนมาดูอันซีนปราสาทหินบรรยอด
ไม่แล้วหอยเอาหอยหอยไว้ก่อนเหรอ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ครับครับ
อันนี้เด็ดยังไงนี่เด็ดยังไง
เดี๋ยวนะครับไปดูข้างในดีฝ่าแล้วจะตะลึงเลย
บางแมวตกลงว่าเนี่ยจะเจอยังหอหอยหอยเหยอะไรเนี่ยเจอยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วจริงป่ะเฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
ครับจริงจริงจริงเนี่ยที่เนี่ยที่
ตรงนี้เลยป่ะ อาจารย์อาจารย์รออะไรอาจารย์ต้องลงแล้วอาจารย์นำทางเลยอาจารย์ไปดิไปดิไปดิอาจารย์ไปดิ
ไปเลยตากันไปเลยไปเลย
ไปเลยเนี่ยเราเราอยู่สตูล มาเที่ยวหมู่บ้านติดทะเลทั้งทีครับถึงจะทานอาหารทะเลอร่อยอร่อยไม่ได้อะแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับมีค่ามากๆเลยคือหยวนและคุณผู้ชมได้เรียนรู้วัฒนธรรมครับสัมผัสวิถีชีวิตมุสลิมที่มีความเห็นอกเห็นใจมีน้ำใจกันมีอะไรก็แบ่งปันกันครับทุกคนให้การต้อนรับหยวนและทีมงานเป็นอย่างดีครับปักหมุดไว้เลยครับคุณผู้ชมว่าบ้านบ่อเจ็ดลูกหมู่ที่หนึ่งตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลถ้าตั้งต้นจากอำเภอละงูให้มุ่งหน้ามาที่ทางหลวงชนบทสตูลนะครับสามศูนย์สี่สี่ครับหลังจากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่สตห้าศูนย์สามศูนย์มุ่งหน้าไปทางตำบลปากน้ำเลี้ยวซ้ายที่ถนนหมายเลขหกศูนย์สองหนึ่งตรงมาเรื่อยๆเลยครับก็เข้าเขตหมู่บ้านบ่อเจ็ดลูกแล้วล่ะครับ OTOPVillage ไปแล้วจะรัก เย้ คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามเรื่องราวนะครับหลากเสน่ห์หลายผลิตภัณฑ์ย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยวนะครับและก็คุณผู้ชมมีภาพสวยๆก็มาแบ่งปันให้เราได้ชมด้วยหนึ่งภาพล้านความหมายบนแปดเส้นทางสู่หมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยวที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนคุณผู้ชมครับติดตามได้ในรายการภาพเป็นเรื่องทางไทยรัฐทีวีนะครับน้องหยวนน้องไนกี้พร้อมเสิร์ฟความสุขให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยครับวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะ OTOPVillage ครับไปแล้วจะรักนะคุณผู้ชมครับไปแล้วนะครับวู้ฮู้
สนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย